สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้ผมมาตอบคำถามนะครับคือมีคนที่เขาสงสัยเกี่ยวกับการที่เราเป็นนักลงทุนรายย่อยลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยก่อนอื่นเลยอันแรกเนี่ยคือเขาสงสัยว่าเวลาที่เราซื้อหุ้นในตลาดถ้าเกิดเราไม่ได้ซื้อ ไอ พี โอ ไม่ได้ซื้อตรงกับเจ้าของไม่ได้ซื้อตอนที่บริษัทออกหุ้นตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยเรามีฐานะในความเป็นเจ้าของเนี่ยเทียบเท่ากับคนคนอื่นหรือเปล่านะครับสองคือแล้วเวลาที่เราซื้อหุ้นจากคนในตลาดเนี่ย คนอื่นเขาก็เป็นนักลงทุนเหมือนกันเราก็จ่ายเงินไปเราก็ได้หุ้นมาเงินก็ไปอยู่กับนักลงทุนคนอื่นใช่ปะแล้วบริษัทที่เป็นคนออกหุ้นเนี่ยเขาได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้และถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่ได้ประโยชน์นะแล้วบริษัทเขาจะ เอาหุ้นมาอยู่ในตลาดเพื่ออะไรบริษัทก็ต้องมานั่งจ่ายปันผลให้กับนักลงทุนอีกด้วยนะ มันมีประโยชน์อะไรกับบริษัทตรงไหนก็เป็นคำถามที่ดีแล้วก็คิดว่าก็คงจะมีหลายคนที่สงสัยเรื่องนี้เหมือนกันดังนั้นเราก็จะมาทำวิดีโอตอบแต่ก่อนที่จะไปตอบคำถามเหล่านี้เนี่ยผม give credit นิดเดียวถ้าสังเกตเนี่ยก็คือวิดีโอเนี่ยจะเป็นวิดีโอแรกที่ผมมีการอัปเกรดพวกเรื่องฉากที่อยู่ข้างหลังนะครับมีการอัปเกรดพวกเรื่อง lighting เรื่องไฟต่างๆซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณลูกพี่ลูกน้องผมที่เขาเห็นว่าเออผมทำ YouTube ทำช่องคอนเทนต์ก็ดีนะแต่ว่ารู้สึกว่า production อื่นๆเนี่ยมือสมัครเล่นเหลือเกินนะครับเขาก็เลยมาช่วยจัดฉากเอาจัดไฟแบบนี้ตั้งอย่างงุ้นอย่างนี้ให้นะครับต้องขอบคุณมากจริงๆอ่ะโอเคทีนี้กลับเข้ามาตอบคำถามเพื่อความไม่สับสนนะครับเดี๋ยวเวลาที่ผมอธิบายเนี่ยมันจะมีแบ่งออกมาเป็นสาม party party ที่หนึ่งเนี่ยก็คือตัวบริษัทตัวบริษัทเนี่ยผมหมายถึงนิติบุคคล ที่ไม่ได้เป็นคนจริงๆคือจดทะเบียนขึ้นมานะครับเพื่อมาทำธุรกิจต่างๆแล้วก็กำไรให้กับผู้ถือหุ้นแล้วตัวผู้ถือหุ้นเนี่ยก็จะแบ่งออกมาเป็นสองอันนะครับอันนึงก็คือผู้ถือหุ้นเดิมนะครับหรือว่าเรียกว่าผู้ก่อตั้งแล้วกันนะครับก็คือคนที่เขา ลงทุนในบริษัทตั้งแต่แรกเป็นคนที่ทำให้บริษัทเติบโตเป็นเจ้าของเดิมของบริษัทบางอันนะแล้วก็ผู้ถือหุ้นอื่นๆทั่วไปซึ่งก็คืออาจจะรวมถึงพวกเราที่เป็นรายย่อย นักลงทุนสถาบันผู้ถือหุ้นรายใหญ่อื่นๆที่มาทีหลังโอเคไหมไม่ได้เป็นคนก่อตั้งไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นตั้งแต่แรกโอเคไหมครับก็จะแบ่งออกมาเป็นสามกลุ่มนี้ซึ่งไอ้สามกลุ่มนี้เนี่ย ไอ้อันที่หนึ่งกับอันที่สองก็คือบริษัทกับผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยบางที ต้นตอของความสับสนเนี่ยมันก็มาจากการที่เราเห็นไอ้สองอันเนี้ยเป็นคนเดียวกันซึ่งมันอาจจะจริงในวันที่เขาถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องแยกออกมาว่าไอ้สองอันเนี้ย มันเป็นคนละคนกันและในวันที่บริษัทเนี่ยเข้ามาในตลาดแล้วเนี่ยผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเจ้าของอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแล้วเนี่ยไอ้สามอันเนี้ยต้องแยกออกจากกันโอเคไหมครับโอเคทีนี้มาตอบคำถามที่หนึ่งก่อนถ้าเราซื้อหุ้น ในตลาดหุ้นไม่ได้ซื้อตอน ไอ พี โอ เรามีสิทธิ์ในความเป็นเจ้าของเราถือว่าเป็นเจ้าของบริษัทเหมือนคนอื่นไหมคำตอบก็คือเหมือนกันเดะเลยสมมติว่ามีคนคนนึงนะซื้อหุ้นในตลาดแล้วถือหุ้นอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทกับอีกคนนึงที่ซื้อหุ้นตอน ไอ พี โอ เลยแต่ก็ถือหุ้นเนี่ยจำนวนเท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทเช่นกันเนี่ยสองคนนี้เนี่ยมีสิทธิ์ในกำไรและสิทธิ์ในการโหวตเรื่องต่างๆของบริษัทเนี่ยเท่ากันเดะเลยนะครับถ้าบริษัทกำไรร้อยนึงไอ้คนแรกก็มีสิทธิ์ในกำไรหนึ่งบาทคนที่สองก็มี สิทธิ์ในกำไรหนึ่งบาทเช่นกันและมีสิทธิ์เทียบเท่ากับเจ้าของเดิมของบริษัทเลยด้วยนะสมมุติว่าเจ้าของเดิมของบริษัทในภายหลังสมมติขายหุ้นไปตึ๊ดเขาเหลือหุ้นในบริษัทอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย กับคนที่มาซื้อหุ้นทีหลังแล้วถือหุ้นอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของบริษัททั้งหมดเหมือนกันเนี่ยไอ้สองคนนี้เท่ากันเด๊ะเลยนะครับ แต่ทีนี้ทำไมบางทีเราอาจจะได้ยินว่าเอ๊ะคนที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ทำไมถึงมีการเอาเปรียบผู้ถือหุ้นรายย่อยได้ในบางกรณีคือต้องเข้าใจว่า ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของเหมือนกันเนี่ยสิทธิ์ในกำไรที่เกิดขึ้นเนี่ยเราได้เป็นสัดส่วนของความเจ้าของเหมือนกันนะอันนี้เท่ากันแน่ๆแต่ว่าในบางทีเนี่ยต้องเข้าใจว่าผู้ถือหุ้นเดิมที่เขาก็คงจะถือหนึ่งคือถือหุ้นเยอะด้วยสองก็คือว่าเนื่องจากเขาก่อตั้งบริษัทมาตั้งแต่แรกเนี่ยบางทีญาติพี่น้องตัวเองก็ทำงานอยู่ในบริษัทนั้นเนี่ยบางทีเขาใช้อำนาจในฐานะที่เขาเป็นผู้บริหารในบริษัทไม่ใช่ผู้ถือหุ้นนะผู้บริหารในบริษัทเลยเนี่ย กระทำการบางอย่างเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับตัวเองเช่นจ่ายเงินเดือนให้ตัวเองสูงๆหรือไปลงทุนในบริษัทลูกที่เป็นของญาติกันเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้องหรือว่าใช้พวกแบบ insider information ขายหุ้นก่อนโดยที่ตัวเองรู้ก่อนว่าบริษัทจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ ทำในลักษณะที่ตัวเองอ่ะเป็นผู้บริหารของบริษัทถ้ามองจากในมุมของผู้ถือหุ้นเนี่ยเขามีสิทธิ์ในกำไรสุทธิถ้าเกิดบริษัทจ่ายปันผลเขามีสิทธิ์ในปันผลนั้นเนี่ยเทียบเท่ากันกับเราตามสัดส่วนของหุ้นที่เขาถือ อ่ะคำถามต่อมาข้อสองคือแล้วถ้าเกิดเราซื้อขายหุ้นในตลาด บริษัทเนี่ยได้เงินจากการซื้อขายเหล่านี้ไหมคำตอบก็คือว่าไม่นะครับเราซื้อขายหุ้นเนี่ยเราซื้อขายหุ้นในตลาดแปลว่าเราซื้อจากนักลงทุนคนอื่นตัวบริษัทเนี่ยได้เงินเฉพาะตอนที่เขา ออก ไอ พี โอ หรือว่าระดมทุนเพิ่มเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าณตอนที่หุ้นเนี่ยเข้ามาขายในตลาดอยู่แล้วแล้วมีการซื้อขายกันไปกันมาในหมู่นักลงทุนด้วยกันเนี่ยบริษัทไม่ได้เงินแต่อาจจะมีประโยชน์กับผู้ถือหุ้นเดิมนะอันนี้เป็นไปได้เพราะว่าเวลาที่เราซื้อขายหุ้นเนี่ยเราก็อาจจะซื้อขายจากผู้ถือหุ้นเดิมที่ขายก็ได้ถูกป่ะเพราะว่าเขาก็สามารถที่จะซื้อขายในตลาดได้เช่นกันนะครับเพราะอาจจะได้เงินจากเราก็ได้แต่ว่าตัวบริษัทเนี่ย ไม่เกี่ยวอ่ะทีนี้คำถามสุดท้ายคือแล้วการที่บริษัทเข้ามาขายหุ้นในตลาดเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรกับบริษัท ทำไมเขาถึงจะมาถ้าเกิดว่าคนซื้อซื้อขายขายหุ้นในตลาดแล้วบริษัทก็ไม่เห็นจะได้อะไรนะครับก็เรายังต้องมาจ่ายปันผลให้กับนักลงทุนด้วยเนี่ยก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็คือย้ำอีกทีว่าบริษัทเนี่ยเป็นนิติบุคคลที่ไม่ได้มีชีวิตอยู่จริงๆถูกไหมไม่ได้ต้องกินข้าวไม่ได้ต้องนอน มีอยู่เพื่อทำธุรกิจแล้วก็ เกิดกำไรเกิดประโยชน์กับผู้ถือหุ้นเท่านั้นดังนั้นการจ่ายปันผลนะครับการจ่ายปันผลคือการคืนเงินกำไรที่บริษัทเนี่ยไม่ต้องใช้แล้วให้กับผู้ถือหุ้นเป็นหน้าที่ของบริษัทอยู่แล้วการจ่ายปันผลไม่ได้แปลว่าบริษัทเสียเงินนะไม่ได้แปลว่าบริษัทเสียประโยชน์ด้วยซ้ำนะครับมันคือทำตามหน้าที่ที่มันควรจะทำอยู่แล้วเพราะบริษัทมีไว้เพื่อผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้น แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าจะมองเรื่องการ ไอ พี โอ เข้ามาในตลาดหุ้นของบริษัทว่าทำไปแล้วเนี่ยมันทำให้ ในเชิง operation ของธุรกิจเนี่ยมันดีขึ้นได้อย่างไร ก็หนึ่งเลยเนี่ยการระดมทุนเข้าไปเพิ่มเติมเนี่ยก็อาจจะทำให้บริษัทที่สามารถที่จะขยายได้ มากขึ้น จากเดิมเนี่ยถ้าจะขยายอาจจะต้องกู้ยืมแบงก์แบงก์อาจจะไม่ให้ยืมอาจจะมีปัญหาเรื่องการติดขัดเรื่องเงินทุน ถ้าเกิดว่าเข้ามาในตลาดหุ้นอาจจะโอเคละนักลงทุนมา ไอ พี โอ เอาเงินเข้ามาบริษัทก็สามารถที่จะขยายสาขาทำธุรกิจได้เยอะขึ้นกำไรเยอะขึ้น และกำไรที่เยอะขึ้นนี้ก็จะได้จ่ายคืนให้กับผู้ถือหุ้นได้เยอะขึ้นนะครับอันนี้ตามวัตถุประสงค์ของบริษัทนะย้ำอีกที ดังนั้นมันก็มีประโยชน์ในแง่นั้น อ้าวแล้วถ้ามองจากมุมมองของผู้ถือหุ้นเดิมล่ะก่อน ไอ พี โอ เนี่ยผู้ถือหุ้นเดิมก็อาจจะถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมการที่เขาเอาหุ้นเข้ามาในตลาดเนี่ยเขาได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้ก็แน่นอนเขาก็อาจจะได้ขายหุ้นที่ตัวเองถืออยู่ออกบางส่วน เขาก็จะได้เงินก้อน แล้วก็เอาเงินก้อนนั้นไปทำอย่างอื่นครับแล้วบางทีไอ้มูลค่าของบริษัทเนี่ยมันด้วยความที่เงินลงทุนในตอนแรกที่เขาลงทุนไปกับตอนที่เขาขายหุ้นในตลาดเนี่ยบริษัทที่มันเติบโตขึ้นมาแล้วเขาอาจจะได้มูลค่าเงินที่ใหญ่กว่าเงินที่เขาลงทุนไปในตอนแรกเยอะพอสมควร สรุปใจความอีกรอบนึงนะครับคำถามที่หนึ่งที่บอกว่าเออเราเข้าไปซื้อหุ้นไม่ได้ซื้อ ไอ พี โอ เนี่ยสิทธิ์เท่ากันไหมเท่ากันเสมอนะครับ ผู้ถือหุ้น มีสิทธิ์เท่ากันตามสัดส่วนของหุ้นที่ตัวเองถือเสมอไม่ได้จำเป็นที่เราต้องเป็นผู้ก่อตั้งหรือว่าลงทุนตั้งแต่แรกโอเคไหม สองอ่ะแล้วไอ้หุ้นที่ซื้อซื้อขายขายเนี่ยบริษัทได้ประโยชน์อะไรไหมไม่ได้นะครับบริษัทได้เงินไปตั้งแต่ตอนที่ออกหุ้นมาตั้งแต่ตอนแรกซึ่งอาจจะเป็นตั้งแต่ตอน ไอ พี โอ หรือว่าในอนาคตถ้าเกิดมีการออกหุ้นเพิ่มในภายหลังเนี่ยเสนอขายหุ้นเพิ่มเติมเนี่ยบริษัทก็จะได้เงินเข้าไปที่บริษัทนะแต่ว่าไอการซื้อขายขายในแต่ละวันที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับบริษัทเลยแล้วบริษัทเสียประโยชน์อะไรไหมหรือว่าเออทำไมเขาถึงจะต้องทำการทำก็ต้องมาจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้นอย่าไปคิดว่าการจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้นเป็น อะไรที่บริษัทกำลังเสียประโยชน์ไม่ใช่นะครับบริษัทมีหน้าที่จ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้นอยู่แล้วบริษัทเป็นนิติบุคคลที่ตั้งมาเพื่อประโยชน์ของผู้ถือหุ้นครับ โอเคเนาะแล้วบริษัทที่ ไอ พี โอ เข้ามามาระดมทุนไปก็สามารถที่จะเอาเงินเข้าไปขยายกิจการไปทำธุรกิจที่ใหญ่โตมากขึ้นกำไรเยอะขึ้นแล้วก็เอากำไรนั้นแบ่งให้กับผู้ถือหุ้นได้เยอะขึ้นซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ของบริษัทครับเนื้อหาวิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเกิดว่าใครยังมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามอื่นที่อยากจะถามพวกเราเนี่ยสามารถพิมพ์คำถามทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยแล้วถ้าคุณชอบวิดีโอของเรารู้สึกว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์แล้วก็แชร์มันต่อไปด้วยครับสุดท้ายสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นเรียนรู้เรื่องการลงทุนหรือว่ากำลังหาแนวทางในการลงทุนของตัวเองอยู่เนี่ยปัจจุบันเราก็มีการทำหลักสูตรสอนวิธีการลงทุนที่ผมใช้มันจะโฟกัสไปที่การเลือกหุ้นรายตัวเป็นหลักใช้ได้กับทั้งหุ้นไทยแล้วก็หุ้นต่างประเทศมันอาจจะช่วยย่นระยะเวลาการเรียนรู้ทำให้คุณไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกด้วยตัวเองซึ่งบางทีอาจจะเป็นปีๆผม recommend นะครับก็คือเข้าไปทดลองเรียนฟรีดูก่อนเลยดูว่าเห็นด้วยกับแนวทางการลงทุนไหมอธิบายรู้เรื่องหรือเปล่าแต่ต้องบอกว่าที่ผ่านมานักเรียนที่ลงเรียนกับเราไปเนี่ยส่วนใหญ่ให้ feedback ดีมากเรียนไปแล้วเกิดประโยชน์หลายคนเนี่ยได้เอาไปใช้จริง ว่าแล้วก็ไปทดลองเรียนฟรีดูเองเลยดีกว่าผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง ดับเบิลยู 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 ดอท อดิศรซี ดอท คอม ครับแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ